เอา วิกเตอร์เปล่าๆเจอจิก้าดัน โว้ รถป่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ของแท้มาอีกแล้ว สายจ้วนะล็อกกี้ ล็อกกี้หัวราก ทีมงานไร่สิริบุญธรรมนะครับ มาแล้วครับผมจังหวะนี้ออกตัวไฟแดงมา น่าจะมี2 คัน 3 คัน โอ้ข้างหลังน่าจะเป็นจีก้าหรือเปล่าครับหัวลาก เดี๋ยวมาดูตัวแรงมาครับ จีก้าโอ้โหหักขวาแล้วครับ หักขวาแล้วหักขวาแล้ว เอาโฟกัสคันโน้นดีกว่าครับเอา วิกเตอร์เปล่าๆเจอจิก้าดัน โว้ รถป่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ รถป่าแน่ๆเลยเห็นโบกมือใส่อยู่เมื่อกี้นี่38ฝาโหนก 6UZ นะครับ เกียร์ ZF นะครับเมื่อกี้หัวลากโอ้โหจีก้าฮะ รถผู้ใหญ่ไก่นะครับคันนี้บอกเลยว่าสุดจัดครับ โอ้โหดูครับไปริ้วเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel นะครับ มา บไดมาโดนแล้วครับหม้อนี่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยครับว่าจะมีรถวิ่งดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงหลังปีใหม่มานี่รู้สึกว่ารถจะแล่นซ่านะครับ โรงงานเขาบ่เอาอ้อยไฟใหม่นะครับเขาเอาแต่อ้อยสดนะครับ คนก็บ่ค่อยตัดนะครับเพราะว่าตัดสดมันลงทุนหลายเนาะ เขาก็เลยบ่ค่อยตัดเขากำลังตึงกันอยู่นี่ บ่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงเนาะ เอา มื้อนี้วะมามึงกันครับว่าสิมีรุ่นใดแน่ขั้นใดแน่เนาะค่ายใดแน่ โลบาส้มจะวิ่งเยอะหรือเปล่าครับวันนี้อ้อยสด เดี๋ยวมาชมกันครับผม มาอีกครั้งแล้วครับผม อันนี้น่าจะเป็น FXZ 360 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นไหน น่าจะใช่ครับรถเสี่ยทอมหรือเปล่าครับคันนี้ โอ้ไม่ใช่รถเสี่ยทอมนั่นนี่ เอารถเสี่ยทอมเหรอ เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้ ผมนึกว่าไม่ใช่รถเสี่ยทอมเพราะว่าดูกันชนล่างแล้วมันไม่ใช่ที่สงสัยแกน่าจะถอดออก เอามาอีกคันแล้วครับผม ปล่อยสดนะครับ รุ่นไหนเอ่ยฮีโน่หรือเปล่า ฮีโน่ครับ เดินทางปลอดภัยครับลูกพี่ป๋า เขาสิว่าลูกพี่เลยก็บ่ได้เด้ <laughs> เขาต้องว่าลูกพี่ป๋า เพื่อเป็นผู้เฒ่าครับเนาะ ให้คนผู้เฒ่าครับกับแล้วไปถ้าคนหนุ่มครับกับเป็น ลูกพี่นะ <laughs> ก็แบบกำกวมเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราชมกันต่อไปครับผม โอ้ ไร่พรเจริญครับผม อ้าวเจอตัวแล้ววันนี้ โอ้ รถกลับครับผมซีรีส์ โอ้รอเลยครับลำนี้ เอามาอีกพ่วงแล้วนะครับ ซีรีส์500หรือเปล่า แต่ข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นรถเปล่านะครับเป็นรถมัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นรุ่นไหนซีรีส์500จริงๆครับ เอา36ตีขวาแล้วครับ แซง โอ้36บัง โดน36แย่งซีนไปแล้วนะครับ โอ้ของแท้มาอีกแล้ว สายจ้วนะลักกี้ ลักกี้หัวรากทีมงานไร่สิริบุญธรรมนะครับ วาสนาไม่เคยเจอรถหนักเลยครับคันนี้ เจอแต่รถเปล่าย่ำใดก็ได้โอ้ย เอามาแล้วครับหนึ่งพ่วง หัวแหล่ๆตั้งที่น่าจะเป็น ฮีโน่นะครับ สิงห์ไฮเทคนะครับนี่ ครับดันเนินขึ้นมาแล้ว น่าจะรถเดิมนะครับนี่ นี่ครับรถเดิมก็น่าจะเหนื่อยอย่างนี้แหละครับ เนี่ยเป็นรถแถวบ้านนะครับ คันนี้ 3M หรือเปล่าไม่แน่ใจ รถแถวบ้านนะครับผมจักกันอยู่ โอ้รถมารถไปว่ามีเลยเป็นตัวรถมา ตกใจหมด <laughs> มาบีบเจจ้อๆตกใจเนาะตากล้องก็ได้ <laughs> ครับผมไม่ได้ตั้งตัวครับตกใจเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูลักกี้นางฟ้าทีมงานไร่พรเจริญนะครับ คนใบมา คันนี้เครื่อง370แรงม้านะครับคันนี้ อันนี้วิ่งเหมือนรถเปล่าเลยแหละ เดินทางปลอดภัยครับป๋า เป็นไงครับ 370พุ้นเด้อเห็นนักสันนะ รถน่าจะได้มาจากแถวๆนั่นแหละครับชลบุรีนั่นแหละ อ้าวมาอีกคันแล้วครับผม ไม่รู้ว่าใช่ FX 360หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เอาดันเนินแล้วครับ โอ้ลมกระแห้งมือนี่ โอ้ ไม่ใช่ 360 นะครับ น่าจะเป็น FVZ 300 นะครับนี่คันนี้ ก็ว่าอยู่หัวทำไมต่ำๆ FVZ 300 นะครับผม เดินทางปลอดภัยครับลูกพี่